สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องสรุป ห้า จบใน หกร้อย วิ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของสัตว์ที่กำลังจะหายไปจากโลก และความหวังที่ริบหรี่ในการอนุรักษ์พวกมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน การสูญพันธุ์ของสัตว์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของธรรมชาติ แต่ยังเป็นเรื่องของการกระทำของมนุษย์ ที่อาจจะทำให้เราสูญเสียสิ่งมีค่าที่หาไม่ได้จากที่ไหน ซึ่งถ้าใครฟังแล้วชอบ ถูกใจก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำช่องต่อไปด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา หกร้อย วิไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ ห้า นะครับ นั่นก็คือไซก้า สัตว์กีบคู่ที่มีจมูกยาวคล้ายงวงช้างขนาดเล็ก และเป็นหนึ่งในสัตว์ที่หาดูได้ยากที่สุดในโลก โดยปัจจุบันมีจำนวนประชากรเหลืออยู่ประมาณ สองแสน ตัว แต่ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จำนวนประชากรของไซก้าลดลงอย่างรวดเร็ว จนเหลือเพียงประมาณ ห้าหมื่น ตัวเท่านั้น เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ไซก้าต้องเผชิญกับชะตากรรมที่น่าเศร้าขนาดนี้ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไซก้าต้องเผชิญกับชะตากรรมนี้ คือการล่าเพื่อนำเขาไปเป็นส่วนประกอบของยาแผนโบราณ และการติดเชื้อในกระแสเลือดที่ฆ่าชีวิตไซก้าไปเป็นจำนวนมากในช่วงเวลาสั้นๆ ในช่วงปี สองพันสิบห้า ซึ่งทำให้จำนวนประชากรลดลงอย่างน่าตกใจ นอกจากนี้การทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ไซก้าต้องเผชิญกับความเสี่ยงในการสูญพันธุ์ ไซก้าเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสเตปของเอเชียกลาง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ทำให้แหล่งที่อยู่อาศัยของไซก้าลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง ที่น่าสนใจคือไซก้าเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญทางระบบนิเวศอย่างยิ่ง เพราะมันช่วยในการกระจายเมล็ดพืช และควบคุมการเจริญเติบโตของพืชในทุ่งหญ้า การสูญพันธุ์ของไซก้าจึงส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อความสมดุลของระบบนิเวศในเอเชียกลาง การอนุรักษ์ไซก้าจึงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งรัฐบาล องค์กรอนุรักษ์ และชุมชนท้องถิ่นครับ เดินทางกันต่อมาที่อันดับ สี่ ครับ นั่นคือแรดชวา หนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่หายากที่สุดในโลก โดยปัจจุบันมีจำนวนประชากรเหลืออยู่เพียงประมาณ เจ็ดสิบหก ตัวเท่านั้น และอาศัยอยู่ในอุทยานแห่งชาติอุจุงคูลอนของอินโดนีเซียเพียงแห่งเดียว เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้แรดชวาต้องเผชิญกับชะตากรรมที่น่าเศร้าขนาดนี้ สิ่งที่ทำให้แรดชวาต้องเผชิญกับชะตากรรม คือการล่าเพื่อเอานอไปเป็นส่วนประกอบของยาแผนโบราณ และการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยครับ แรดชวาเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วทำให้แหล่งที่อยู่อาศัยของแรดชวาถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้แรดชวายังเป็นสัตว์ที่มีอัตราการขยายพันธุ์ที่ต่ำทำให้การฟื้นฟูประชากรเป็นเรื่องยากลำบาก ที่น่าสนใจคือ แรดชวาเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญทางระบบนิเวศอย่างยิ่ง เพราะมันช่วยในการควบคุมการเจริญเติบโตของพืช และกระจายเมล็ดพืชในป่า การสูญพันธุ์ของแรดชวาจึงส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อความสมดุลของระบบนิเวศในป่าดิบชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การอนุรักษ์แรดชวาจึงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งรัฐบาล องค์กรอนุรักษ์ และชุมชนท้องถิ่นครับ โดยปัจจุบันมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามและป้องกันการล่าแรดชวาอย่างเข้มงวดครับ
มาถึงอันดับ สาม กันแล้วนะครับ นั่นก็คือเสือดาวอามู แมวใหญ่ที่ใกล้สูญพันธุ์ที่สุดในโลก โดยปัจจุบันมีจำนวนประชากรเหลืออยู่เพียงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวเท่านั้น และอาศัยอยู่ในป่าไทกาของรัสเซียและจีนเพียงแห่งเดียว เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เสือดาวอามูต้องเผชิญกับชะตากรรมที่น่าเศร้าขนาดนี้ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เสือดาวอามูต้องเผชิญกับชะตากรรมนี้ คือการล่าเพื่อนำหนังไปเป็นเครื่องนุ่งห่ม และการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยครับ เสือดาวอามูเป็นสัตว์ที่มีขนที่สวยงาม และมีชื่อเสียงในเรื่องของความเร็ว และความสามารถในการปีนป่ายต้นไม้ทำให้เป็นเป้าหมายของการล่าอย่างผิดกฎหมาย นอกจากนี้การทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย เพื่อสร้างถนนและอาคารยังเป็นปัจจัยที่ทำให้เสือดาวอามูต้องเผชิญกับความเสี่ยงในการสูญพันธุ์ ที่น่าสนใจคือ เสือดาวอามูเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญทางระบบนิเวศอย่างยิ่ง เพราะมันช่วยในการควบคุมจำนวนประชากรของสัตว์กีบ และรักษาสมดุลของระบบนิเวศในป่าไทกา การสูญพันธุ์ของเสือดาวอามูจึงส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อความสมดุลของระบบนิเวศในป่าไทกาของรัสเซียและจีน การอนุรักษ์เสือดาวอามูจึงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งรัฐบาล องค์การอนุรักษ์ และชุมชนท้องถิ่นครับ โดยปัจจุบันมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามและป้องกันการล่าเสือดาวอามูอย่างเข้มงวดครับ
เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับ กับอันดับ สอง นั่นก็คือเสาลา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่หายากที่สุดในโลก และถูกขนานนามว่ายูนิคอร์นแห่งเอเชีย เนื่องจากรูปร่างหน้าตาที่แปลกตา และยังเป็นสัตว์ที่นักวิทยาศาสตร์ไม่ค่อยพบทำให้ยังไม่มีการประมาณจำนวนประชากรที่แน่นอน แต่เชื่อว่ามีจำนวนเหลืออยู่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ตัว และอาจจะน้อยกว่า ห้าสิบ ตัวด้วยซ้ำ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเซาลาถึงหายากขนาดนี้ เหตุผลที่เซาลาหายากขนาดนี้ก็คือที่อยู่อาศัยที่ลึกลับและยากต่อการเข้าถึงครับ เซาลาอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นของเทือกเขาอันนัมของเวียดนามและลาว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจน้อย และเป็นป่าที่ยังคงความสมบูรณ์ไว้ได้มาก ที่น่าสนใจคือเซาลาเป็นสัตว์ที่มีนิสัยขี้อาย และจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมนุษย์ทำให้การค้นหาและศึกษาเซาลาเป็นเรื่องยากลำบาก และยังไม่เคยมีการเลี้ยงเซาลาในกรงได้เลย การสูญพันธุ์ของเซาลาจึงส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อความสมดุลของระบบนิเวศในป่าดิบชื้นของเวียดนามและลาว การอนุรักษ์เซาลาจึงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งรัฐบาล องค์การอนุรักษ์ และชุมชนท้องถิ่นครับ โดยปัจจุบันมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามและป้องกันการล่าเซาลาอย่างเข้มงวดครับ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่ง สัตว์บกที่มีจำนวนน้อยที่สุดในโลก นั่นก็คือแรดขาวเหนือครับ เป็นสัตว์ที่อยู่ในภาวะสูญพันธุ์ในทางปัจจุบันแล้ว โดยปัจจุบันมีจำนวนประชากรเหลืออยู่เพียงสองตัวเท่านั้น และเป็นตัวเมียทั้งคู่ ซึ่งอาศัยอยู่ในอุทยานแห่งชาติโอเพเชตาคอนเซอร์เวนซีของประเทศเคนยา เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้แรดขาวเหนือต้องเผชิญกับชะตากรรมที่น่าเศร้าขนาดนี้ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้แรดขาวเหนือต้องเผชิญกับชะตากรรมที่น่าเศร้า คือการล่าเพื่อนำนอไปเป็นส่วนประกอบของยาแผนโบราณ และการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยครับ แรดขาวเหนือเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ และไม่มีศัตรูตามธรรมชาติทำให้เป็นเป้าหมายของการล่าอย่างผิดกฎหมาย นอกจากนี้การทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยเพื่อสร้างถนนและอาคารยังเป็นปัจจัยที่ทำให้แรดขาวเหนือต้องเผชิญกับความเสี่ยงในการสูญพันธุ์ ที่น่าสนใจคือ แรดขาวเหนือเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญทางระบบนิเวศอย่างยิ่ง เพราะมันช่วยในการกระจายเมล็ดพืช และควบคุมการเจริญเติบโตของพืชในทุ่งหญ้า การสูญพันธุ์ของแรดขาวเหนือจึงส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อความสมดุลของระบบนิเวศในทวีปแอฟริกา การอนุรักษ์แรดขาวเหนือจึงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งรัฐบาล องค์กรอนุรักษ์ และชุมชนท้องถิ่น โดยปัจจุบันมีการใช้เทคโนโลยีการปฏิสนธินอกร่างกาย เพื่อหวังว่าจะมีลูกแรดขาวเหนือเพิ่มขึ้นในอนาคตครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ห้า อันดับ สัตว์บกที่มีจำนวนน้อยที่สุดในโลก ที่เราได้นำมาสรุปให้ฟังกันในวันนี้ เรื่องราวของสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ และความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่เรามีในการดูแลโลกใบนี้ ถ้าใครฟังแล้วชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้เราสรุปเรื่องอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ